มีพิธีอะไรที่เป็นแบบ สืบชะตาอะไรอย่างเงี้ยของคูเมืองอยู่นะเหมือนจะมีอยู่นะ
มัง อยู่
เนี่ยข้างล่างพี่ เนี่ย
อ๋อนิทรรศการ
เนี่ยมีกระต๊อบ
ที่มีนกพิราบเยอะเลยตรงเนี้ย เสียดายนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
จ้า วันนี้วันสงกรานต์ครับวันที่14เราจะไป
อู้กำเมือง
เอาอู้กะเมืองเอาอู้กะเมือง วันนี้วัน
ปีใหม่เมือง
จ้า
เมือง
อู้กับเมือง
อู้กำเมือง
เจ้า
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 จะพาไปชมบรรยากาศ
ปาไปแอ่วรอบ
อู้กำเมือง
คูเมือง
รอบคูเมืองเชียงใหม่จะเอา ว่าปีใหม่ปี64บรรยากาศจะเป็นยังไงคนเล่นน้ำเยอะไหม
จะเป็น
ไม่มีเลย
ปีโควิด
โควิด
ไม่ต้องกลัวตกใจเพราะบ่มีไผหดน้ำ
บอม
หรือว่าจะมี
ก็ค่ะเนี่ย
อ่ะ
ถ้ามีก็คง มีตำรวจมาจับ
จ้ะไปชมกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
เจ้า
งดเล่นน้ำสงกรานต์และปะแป้ง
มีแต่ปักตุง
ตอนนี้เข้ามาในคูเมืองเชียงใหม่ละ
แต่เปิ้นก็จะมีงานอะไรอย่าง นั้น
ไปวัดอยู่
ไม่ใช่รอบคูเมืองเนี่ย ที่เปิ้นอะไร
วัดธโน เงียบมาก
ปีใหม่ที่เงียบสงบ
จุด
มีปักตุงมีอะไร
มีปักตุงอยู่มีประดับอยู่
เหมือนว่าเปิ้นจะมีพิธีอะไรที่เป็นแบบ สืบชะตาอะไรอย่างเงี้ยของคูเมืองอยู่นะเหมือนจะมีอยู่นะ
มัง
ตานตุงชัยอะไรไม่รู้อ่านไม่ชัด
ตุงเยอะอยู่ ตรงแจงมุมเนาะ
ถ้าเป็นปีที่มีงานตรงนี้ก็จะมีเวทีละ
ตรงนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์เลยเวทีมีทุกจุดอะ
ตอนนี้ไม่มีอะไรสักอย่าง
เหมือนวันธรรมดาวันหนึ่ง <laughs> มันต้องมีตรงนี้เนาะต้องมีคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย หน้าช่วงเวลานี้คอนเสิร์ตต้องมาแล้ว วัดโลกโมลี
เงียบปิ้งโอ้เปิ้ลบูรณะ
วัดบูรณะใหม่ ประตู
ช้างเผือก
ช้างเผือก
ตลาดช้างเผือกก็เงียบ สงัด
มันคือวันธรรมดาไม่ใช่วันสงกรานต์
แต่ก็ยังมีไม้ลมแรงอยู่นะ
ดอกลมแรงนี่สวยมาก ดอกคู่เทศกาล สงกรานต์ มีทุกแจงเลยนะประดับตุง
นี่ไงพี่ทุ่นอะพี่สีกลมๆขาวๆน่ะพี่เห็นไหม
เห็นทุ่นไหม ห้ามเล่นน้ำห้ามลงเล่นน้ำลึก
เห็นไหมสีขาวๆน่ะลูก เขาจะบอกว่าถ้าข้างในมันจะไปเขตน้ำลึก
ทุกทีควรจะลงเล่นน้ำโดดเล่นน้ำกันไง วันนี้ไม่ต้องพูดถึง คนออกบ้านยังไม่ออก
อยู่บ้านใครบ้านมัน ข้างหน้าเนี่ยลูก
ตรงนี้ประตูท่าแพเวทีดนตรีเต็มเลยค่ะ มาดูดิ มีเวทีดนตรีไหม
ข้างหน้าเนี่ยลูกนี่ ตรงที่ฝรั่งคนชอบมากัน นะเนี่ย
อ๋อมีจัดนิทรรศการนี่ปักตรงปักตุงกันอยู่
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยพี่ เนี่ย
อ๋อมีนิทรรศการ
เนี่ยลูกมีกระต๊อบเนี่ย
ที่มีนกพิราบเยอะเลยตรงเนี้ย
ดาดอยู่
เสียดายมีงานมีเวทีด้วยเนี่ย มีจัดงานอะไรไม่รู้
มีแค่นี้แหละมั้งปีนี้เบรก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 
มีแค่นี้แหละ น้องรู้จักประตูเมืองเชียงใหม่ไหม นี่อยู่ตรงนี้ นี่
จำตอนที่เราขึ้นรถบัสทัวร์เชียงใหม่ได้ไหมรถทัวร์ของเชียงใหม่อ่ะ
เชียงใหม่ดอยเต่า
ใช่เราขึ้นที่สนามบิน
อันนี้ประตู
สวนปรุง
สวนปรุง หนึ่งรอบผ่านไปคนทึดทึด ดนตรีทึดทึด
เนี่ยถ้าเป็นปกตินี้โรงแรมนี้คนคงจะเยอะมากเลยถ้าเป็นช่วงเทศกาล
โอ้มีแต่ตุง เทศกาลมีแต่ตุง
เราทำได้แค่นี้ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
สงกรานต์ทิพย์เลยค่ะ
สงกรานต์ทิพย์ นี้เราจะไป กาดสวนแก้ว ที่ที่เคยตั้งเวทีคอนเสิร์ตไว้ 2-3 เวที
มีปาร์ตี้โฟม
ปาร์ตี้โฟมก็ตรงนี้เลยนี่
อันนี้ก็เป็น สงกรานต์ทิพย์ไปก่อน
มันต้องมีแล้วบอดี้สแลมบิ๊กแอสต้องมาแล้วเนี่ย
เรียบกริบเลย
นี่ กาดสวนแก้ว เวทีเต็มเลยค่ะ
นี่ตรงนี้ก็จะมีคนอยู่ข้างบนแล้วก็ฉีดน้ำลงมา
ปาร์ตี้โฟมนี่12ห้วยแก้วเงียบกริบ
เงียบกริบเลย
เดี๋ยวเราจะไปดู เมย่า ไปดูเมย่ากันต่อ โอ้ ดนตรีคนเยอะมากเลยค่ะเด็กๆเยอะไหม
ไหนที่ไหน
เมย่าค่ะที่เรามาดูหนังกันไง เงียบมาก น้อง ถึงเมย่า
ก็เงียบสงบเหมือนเดิม
ตอนนี้เราก็จะออกจากเมืองแล้วไปอยู่ชนบท <laughs> เขาเรียกว่าชนบทก่อน เงียบทุกที่ น้อง ทริปนี้เราจะไปก่อนละเจ้าทำไงต่อ
ชอบก็ต้องอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ข้างล่างนี้ด้วยนะ
รอลุ้นว่าปีหน้าเราจะ
มีสงกรานต์หรือเปล่า
ปีนี้เงียบมากบันทึกไปก่อนเดี๋ยวปีหน้าเราจะเอามาโชว์ใหม่ว่าปีนี้เป็นยังไง ไป
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด
สองรอบเลย โอเคบ๊ายบาย
ไปกันแล้วค่ะบ๊ายบาย ทำไมไม่ช็อตน้ำก่อน
ทำไมไม่สาดน้ำกันอ่ะ
ทำไมไม่ช็อตน้ำก่อน
สาดน้ำเดี๋ยวโดนจับ ไปค่ะ